ค่ะ หลายประเทศตอนนี้กำลังจะล็อกดาวน์ครั้งที่สองนะคะ คุณมีร้านอาหาร คุณมีธุรกิจ คุณมีผัวฝรั่ง ไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้เลยนะคะ ถ้าเผื่อวิกฤตมันมา การมีกระเป๋าเงินใบที่สองต่างหากที่มันจะช่วยคุณได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำกระเป๋าเงินใบที่สองอ่ะ วิธีง่ายที่สุดก็คือการมาหาเงินในอากาศก็คือการทำงานออนไลน์ งานออนไลน์ก็หลักๆตอนนี้ที่ เราเห็นกันชัดเจนก็คือการเป็นยูทูบเบอร์เนาะก็คือทำทำช่องให้กับ YouTube นะคะ การทำแฟนเพจให้กับ Facebook ถูกไหมคะ แต่ทีนี้วันนี้พี่แจ๋วจะมาคุยถึงเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ การขายสินค้าออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบ อันที่หนึ่งก็คือขายสินค้าของตัวเอง ก็คือถ้าเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เราลงทุนทำเฟอร์นิเจอร์ เราลงทุนทำอาหาร เราก็มาขายที่ ออนไลน์นะคะ มาหาการตลาดที่ ออนไลน์ กับอันที่สองที่นิยมกันตอนนี้ก็คือการขายสินค้าให้คนอื่น ที่ขายกันแบบระบบเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ ระบบเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยความสวยงามนะคะ เสน่ห์ของมันก็คือว่า หนึ่ง มันลงทุนต่ำ สอง มันให้ผลตอบแทนที่สูง สาม มันมีแผนการจ่ายที่ชัดเจนนะคะ เขาจะมีแผนการจ่ายที่ชัดเจนว่ากี่เปอร์เซ็นต์เขาให้กับสมาชิกนะคะ อันที่สี่ มันเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ โดยที่เขาไม่ต้องมาเริ่มใหม่ นะคะ อันที่ห้า ทำอย่างต่อเนื่อง มันก็มีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องที่เขาเรียกว่ารายได้รายได้ต่อเนื่อง รายได้แบบ passive income นะคะ ไม่ต้องตอกบัตร เหมือนเมื่อกี้ที่พี่แจ๋วบอกคือไม่มีนายจ้างไม่มีลูกจ้างนะคะ เขาก็เลย มุ่งหน้าที่จะมาทำในเรื่องของการขายออนไลน์นะคะ ทีนี้การขายออนไลน์เนี่ยคุณก็ต้องดูนิดนึงนะคะ เพราะโลกทุกวันนี้คุณต้องดูให้ละเอียดว่าโปรเจกต์ที่คุณจะทำนะคะ สินค้าที่คุณจะขาย หรือว่าคุณจะก้าวกระโดดเข้าไปทำงานออนไลน์ตัวนั้นน่ะ แผนของเขาเป็นอย่างไร การที่บอกแผนชัดเจนเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับคุณนะ ถ้าเผื่อว่าคุณเจองานออนไลน์ตัวไหนที่เขาบอกชัดเจนว่าลงทุนเท่านี้นะคะ ได้ผลตอบแทนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นั่นคือความชัดเจนนะคะ ที่เขา เปิดกับคุณแบบเปิดใจให้รู้ว่าลงทุนเท่าไหร่แล้วผลตอบแทนเป็นอย่างไร ดีกว่าคุณไปลงทุน กับสินค้าบางตัว แต่เขาไม่บอกคุณหมดนะ เขาหมกเม็ด เขาหมกเม็ดบอกว่า คุณทำไปเท่านี้นะ แผนการจ่ายเป็นอย่างนี้ ชักจูงด้วยแผนการจ่ายโน่นนี่นั่น แต่พอถึงเวลาที่จะต้องอ่า ได้รับรายได้จริงๆ ก็มาบอกเราทีหลังบอกว่าเออมันต้องรักษายอดนะ เดือนหน้าต้องรักษายอดด้วยนะคะ แบบเนี้ยเจอมาเยอะแล้วนะคะ ก็ทำให้หลายๆบริษัทน่ะเปลี่ยนใจมาทำคราววันกับพี่แจ๋วก็มีนะ เพราะว่าบริษัทที่เขาทำอ่ะ product ที่เขาทำอ่ะเขาไม่ชัดเจนไง คือเขาหมกเม็ดนะคะ บางคนที่เขาพอมีกำลังเขาก็เปลี่ยนเลยนะคะ ไปไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ศึกษาดูให้ดีนะคะคราววันเองเนี่ย ถามว่าคราววันเนี่ยสมัครสมาชิก สี่พัน นะคะ แล้วก็สินค้าของคราววันมันเป็นเรื่องของแพ็กเกจการศึกษาคราววันเนี่ยทำแค่สมาชิกนะคะทำแค่สมาชิก สี่ คน แต่สินค้าโปรเจกต์อื่นเนี่ยเขาบอกคุณว่ามันไม่มีค่าสมัครสมัครฟรีถูกไหมคะ แต่เวลาคุณจะทำคุณต้องเสียเงินซื้อแพ็กเกจมันต่างกันตรงไหนพี่อยากถามว่ามันต่างกันตรงไหน นะคะ มันไม่ได้ต่างกันเลย คือยังไงจุดสุดท้ายนะคะ การทำธุรกิจน่ะมันก็ต้องใช้การลงทุน เพียงแค่ว่าคุณต้องอรู้ทันเขานะคะว่าผลตอบแทนที่คุณจะได้เนี่ย มันมี limit เท่าไหนเท่าไหน แล้ว ก็ต้องทันเขาอย่างลึกซึ้งด้วยนะคะ ต้องฉลาดต้องรู้ทันเขาเราต้องหาข้อมูลของเราด้วย วันนี้ถ้าสมมุติว่าท่านไหนที่ลงทุนไปแล้ว ก็ต้องทำให้มันประสบผลสำเร็จนะคะ การทำงานออนไลน์เนี่ยมันต้องขยันแล้วก็อดทน แล้วเราก็จะพบความสำเร็จค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ